สวัสดีครับทำกับข้าวให้เมียกินพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้เราจะมาทำต้มเลือดหมูกันครับหากินของอร่อยยากลองเอาสูตรนี้ไปทำกันดูนะครับรับรองความอร่อยเลยครับไปดูวิธีทำกันครับ เรามาเริ่มที่ลวกกระดูกหมูกันก่อนนะครับกระดูกหมูที่เราจะใช้ต้มน้ำซุปเนี่ยครับให้เรานำมาลวกน้ำร้อนทิ้งก่อน1รอบนะครับ ตั้งน้ำให้เดือดครับแล้วก็ใส่เกลือป่นลงไปสักประมาณ1ช้อนนะครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วยกระดูกหมูของเรานะครับ ใช้เวลาลวกประมาณสัก5นาทีนะครับ คราบเลือดคราบไขออกไปก่อนนะครับ เวลาต้มนี่น้ำจะใสนะครับ พอน้ำเดือดขึ้นมามีฟองก็ให้เราช้อนฟองทิ้งไปก่อนนะครับ ที่ช้อนฟองทิ้งนี่เวลาเราจะตักกระดูกหมูขึ้นมานะครับมันก็จะโดนฟองเหมือนเดิมนะครับ พอครบ5นาทีแล้วก็ให้เราตักกระดูกหมูขึ้นไปล้างน้ำอีกรอบนะครับล้างให้สะอาดครับ ก่อนที่เราจะเอามาต้มเป็นน้ำซุปนะครับ แล้วก็มาต่อที่กระเพาะหมูนะครับกับไส้นะครับ ใส่ลงไปลวกใช้น้ำเดียวกันนะครับกับกระดูกหมูครับ ลวกก่อนสัก1รอบนะครับก่อนที่เราจะมาต้มนะครับ เครื่องในหมูนี่ต้องมีความละเอียดในการทำนะครับไม่งั้นคาวกินไม่ได้นะครับ กลิ่นจะแรงนะครับแต่ว่าถ้าเราทำถูกวิธี ก็จะไม่มีกลิ่นเลยนะครับ ไส้อ่อนกับ กระเพาะหมูก็เหมือนกันนะครับ ลวกพอเดือดนะครับแล้วก็เอาไปล้างน้ำครับ แล้วก็เดี๋ยวมาต้มอีกรอบนะครับ เรามาต่อที่ต้มน้ำซุปกันเลยนะครับ นำน้ำใส่หม้อให้เรียบร้อยนะครับ ตามด้วยกระดูกหมูที่เราลวกตะกี้นะครับ ใส่ลงไปได้เลยครับพอเราลวกเรียบร้อยแล้วครับ ก็เครื่องของเรานะครับ กระเทียมพริกไทยรากผักชีครับ ฮ่วยซัวลูกกระวานครับ ใส่ลงไปเลยครับตามด้วยเกลือป่นครับ ก็ซีอิ๊วขาวครับเดี๋ยวตอนปรุงเดี๋ยวมาแนะนำกันอีกรอบนะครับ ตอนนี้ใส่ไปเบื้องต้นก่อนนะครับ ก็น้ำตาลกรวดครับ ในส่วนหัวไชเท้านี่ให้เราต้มไปก่อนสักพักนะครับเราค่อยใส่นะครับ ก็ปิดฝาต้มนะครับใช้ไฟอ่อนๆนะครับ ในส่วนของกระเพาะหมูนะครับหลังจากเราลวกเสร็จแล้วนะครับก่อนที่เราจะนำไปต้มนะครับ ให้เรานำตะไคร้นะครับ ทุบๆแล้วก็ม้วนอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ยัดลงไปเข้าไปข้างในนะครับในกระเพาะนะครับ สองอย่างนะครับตะไคร้กับใบมะกรูดครับเป็นใบอย่างนี้เลยครับขยำขยำนิดหน่อยก็ได้ครับ ก็ยัดเข้าไปนะครับจะช่วยลดกลิ่นคาวกลิ่นอะไรที่ยังหลงเหลืออยู่นะครับ เราก็ต้มน้ำให้เดือดนะครับใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปเลยครับ ตามด้วยเกลือป่นครับ ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับ ก็กระเพาะของเราครับหลังจากยัดตะไคร้กับใบมะกรูดเข้าไปแล้วนะครับ ตามด้วยไส้อ่อนครับ ก็ให้เราต้มด้วยไฟกลางๆค่อนไปอ่อนนะครับ ประมาณสัก40 นาทีนะครับถึงจะเปื่อยนะครับ อันนี้ก็ตามความชอบนะครับ ถ้ามีเด็กมีคนแก่ด้วยก็ให้เปื่อยหน่อยนะครับจะได้เคี้ยวง่ายๆครับ เรามาต่อกันที่หมักหมูเลยนะครับ นำหมูใส่ภาชนะครับ ซีอิ๊วขาวครับ ซอสหอยครับ อัตราส่วนนี่ผมจะใส่ไว้ ตรงคำอธิบายใต้คลิปนะครับ ทำด้วยน้ำตาลปี๊บครับ แป้งมันครับ เบกกิ้งโซดาครับนิดหนึ่งครับ อย่าใส่เยอะนะครับเบกกิ้งโซดามันจะเฟื่อนนะครับก็จะตามด้วยน้ำมันงาครับ เพื่อนไม่มีน้ำมันงาก็ใช้เป็นน้ำมันพืชก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าครับ ขยำแรงๆนะครับ เครื่องจะได้เข้าเนื้อนะครับ เสร็จแล้วก็พักไว้นะครับก่อนที่เราจะนำไปลวกตอนทานนะครับ หมูสับก็ทำเหมือนกันนะครับ หลังจากเราต้มน้ำซุปมาได้ประมาณ1ชั่วโมงนะครับ ก็หลังจากผมชิมดูแล้วก็ยังอ่อนอยู่นะครับก็จะเติมเกลือเพิ่มลงไปครับ ก็เพิ่มน้ำตาลทรายครับ ใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงนะครับ หลังจากปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ชิมรสให้ได้ตามต้องการนะครับ ตามรสชาติที่เราชอบเลยนะครับ ผมก็จะเพิ่มเห็ดหอมลงไปพอดีมันมีติดบ้านอยู่ครับ เพื่อนๆไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ แล้วก็ตามด้วยหัวไชเท้าครับ สังเกตว่าน้ำซุปของเรานี่จะใสมากเลยนะครับ หวานนะครับหวานน้ำต้มกระดูกนะครับ ถ้ามีเป็นกระดูกคาตั้งหรือกระดูกข้อเข่านะครับยิ่งดีเลยครับ ครับ หอมน่ากินมากครับ ทีนี้ก็รอจนหัวไชเท้าเราสุกดีนะครับ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับด้วยไฟอ่อนๆนะครับยิ่งเคี่ยวนานยิ่งอร่อยนะครับน้ำซุป เราไปใช้ทำเมนูอื่นได้ด้วยนะครับอันนี้ผมจะต่อยอดเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำด้วยนะครับ เมนูนี้ ในส่วนไส้อ่อนกับ กระเพาะหมูนะครับ ผมต้มมาประมาณ1 ชั่วโมงนะครับ ก็ใช้ได้นะครับไส้อ่อนนี่เปื่อยดีเลยครับ ก็จะตักไปพักแล้วก็หั่นเตรียมไว้ครับ ส่วนกระเพาะหมูก็เหมือนกันครับกระเพาะหมูใครชอบให้เปื่อยกว่านี้ก็ได้นะครับ บางคนก็ชอบเคี้ยวหนึบๆนะครับ ก็ประมาณนี้ครับตามชอบครับความสุกความเปื่อย ครับแล้วก็เดี๋ยวเตรียมไปหั่นเป็นชิ้นไว้ครับ ส่วนเลือดหมูก็ให้เราตั้งน้ำให้เดือดนะครับแล้วก็ต้มประมาณสัก5 นาทีนะครับ ตอนนี้ฝนตกหนักนะครับเสียงอาจจะรบกวนหน่อยนะครับ พอครบ5 นาทีก็ให้เราตัก แช่ในน้ำอุ่นไว้นะครับเลือด นะครับ ในส่วนของไส้อ่อนนะครับกับกระเพาะหมูนะครับหลังจากเราหั่นแล้วก็ให้เราแช่น้ำซุปไว้นะครับน้ำซุปที่เราต้มไว้นะครับ แช่น้ำซุปไว้มันจะได้ไม่ดำไม่แห้งนะครับ เนื้อจะได้ไม่แข็งนะครับ เรามาต่อที่ลวกหมูหมักกันต่อเลยนะครับ เริ่มที่หมู สับก่อนนะครับปั้นเป็นก้อนนะครับล้างมือให้สะอาดก่อนนะครับ ให้เราลวกไปจนหมูเราลอยขึ้นมานะครับ ก็แสดงว่าหมูเราสุกได้ที่แล้วนะครับ พอหมูเราสุกลอยก็ตักพักได้เลยนะครับ ตักไปแช่น้ำซุปไว้เหมือนเดิมนะครับ พอหมูสุกก็เหมือนกันครับตักแช่ น้ำซุปไว้เหมือนกันครับ ตับนี้ไม่ต้องลวกนานนะครับมันจะแข็งนะครับ เสร็จแล้วก็แช่น้ำซุปไว้เหมือนกันครับ เรามาเตรียมจัดเสิร์ฟกันเลยนะครับ กาดหอมครับ ไส้อ่อนหมูครับ กระเพาะหมูครับ เราทำกินเองนี่เราใส่เครื่องได้เต็มที่เลยครับ เลือดหมูครับ มากน้อยก็ตามชอบเลยนะครับถ้าไปซื้อเขานี่จะได้เลือดเป็นส่วนใหญ่นะครับ หมูสับหมักครับ ก็ตับครับ ก็หมูหมักหมูชิ้นครับ ตามด้วยน้ำซุปหอมๆของเราครับ เห็ดหอมครับ กระเทียมเจียวครับ ขึ้นช่ายครับ ก็พริกไทยป่นครับ ต้มเลือดหมูครับ สูตรทำกินทำขายได้หมดครับ สูตรนี้ครับ หอมน่าทานมากครับ เครื่องในหมูก็ไม่มีกลิ่นนะครับ ลองทำทานกันดูนะครับ ในวันหยุดวันอะไรวันครอบครัวนะครับ กินกันหลายๆคนครับ กับข้าวสวยร้อนๆอร่อยมากครับ คลิปหน้าพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ ส่วนผสมของน้ำซุปก็จะมีกระดูกหมูครับ วันนี้ผมใช้เป็นกระดูกเล้งนะครับ ล้างให้สะอาดครับ ใช้เกลือล้างนะครับ คลุกเคล้าแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดสัก 2-3 รอบนะครับ ส่วนเพื่อนๆจะใช้เป็นกระดูกขาตั้งก็ได้นะครับ เป็นกระดูกข้อเข่าครับ หัวไชเท้าครับ เกลือป่นซีอิ๊วขาว น้ำตาลกรวด ส่วนเครื่องที่จะใส่ในน้ำซุปก็จะมีกระเทียมครับ พริกไทยครับ วันนี้ผมใช้ทั้งขาวทั้งดำนะครับ เพื่อนๆไม่มีก็ใช้อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับ รากผักชีครับ ฮ่วยซัว แล้วก็ลูกกระวานครับ สองส่วนนี้ถ้าไม่มีไม่ใส่ก็ได้นะครับ ทำกินเองที่บ้านนะครับ แต่ถ้าทำขายก็แนะนำให้ใส่นะครับ ส่วนเครื่องในต่างๆของหมูก็จะมีเลือดหมูครับ ไส้อ่อนครับ กระเพาะหมูครับ กระเพาะหมูนี่คือล้าง ปลิ้นด้านในออกมานะครับ มันปลิ้นออกมาได้นะครับ แล้วก็ล้างน้ำส้มกับเกลือนะครับ สัก 2-3 รอบนะครับ จนเราดมดูว่าสะอาดเลยครับ ใช้วิธีดมเลยครับ ว่าไม่มีกลิ่นแล้วก็ใช้ได้ครับ ไส้อ่อนนี่ไม่ต้องปลิ้นนะครับ แต่ว่าล้างเกลือล้างน้ำส้มสายชู ก็พอครับ มีตับครับ ตับนี้ก็หั่นเป็นชิ้นแล้วก็ คลุกกับแป้งมันนะครับ แป้งมันแล้วก็เกลือนะครับ ขยำขยำแล้วก็พักไว้สักครู่แล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดนะครับ ล้างน้ำหลายๆรอบนะครับ หมูสับครับ แล้วก็หมูชิ้นครับ สูตรสำหรับที่จะหมักหมู2อย่างนี้นะครับ ผมจะเขียนไว้ในคำอธิบายตรงใต้คลิปนะครับ ส่วนเครื่องปรุงตอนทานนะครับ ก็จะมีกระเทียมเจียวครับ พริกป่นครับ พริกไทยป่นครับ แล้วก็พริกน้ำส้มครับ พริกน้ำส้มวิธีทำก็ให้ใช้พริกขี้หนูสวนนะครับ หั่นเป็นชิ้นซอยนะครับ ซอยแล้วไปคั่วให้หอมนะครับ แล้วก็มาปั่นพร้อมกับน้ำส้มสายชูนะครับ น้ำส้มสายชูแนะนำให้เป็นน้ำส้มสายชูหมักนะครับ จะหมักสับปะรดหรือหมักข้าวเหนียวก็ได้ครับ น้ำตาลทรายครับ แล้วก็มีผักกาดหอมครับ กับขึ้นช่ายครับ